Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่นั่นละ ทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่กับผมเองครับไมกี้ครับ และภายในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการนะครับ แนะนำนะครับ ห้าถึงหก โหมดนะครับยอดนิยมให้กับเพื่อนๆกันนะครับเกม Shindo Life เนี่ยมีโหมดนะครับให้เราเนี่ยเลือกเล่นแบบหลายอย่าง หรือเลือกสรรหามาใช้กันแบบมากเลยนะครับผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับว่าเป็นโหมดไหนบ้างนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยควรจะมีติดตัวไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเอ้ยอันนี้มันดีหรือเปล่าอันนี้ดีหรือเปล่านะครับซึ่งต้องขอย้ำนะครับว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ได้รีวิวนะครับครบทุกโหมดให้กับเพื่อนๆดูนะครับเพราะว่ามันมีประมาณโอ้โหสี่สิบกว่าโหมดเลยนะครับผมจะหยิบตัวที่แบบว่ายอดนิยมนะครับในรูปแบบของการฟาร์มนะครับแล้ว พี วี พี ก็ดีนะครับเอาแบบรวมๆนะครับว่ามีโหมดไหนกันบ้างนะครับผมแล้วก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับก็เช่นเคยผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยแล้วกันแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกล่องแก้วกันด้วยเพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับออกมาก่อนใครเลย งั้นเรานะครับก็มาเริ่มที่โหมดตัวแรกกันเลยนะครับที่ผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับหรือเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากได้โหมดตัวนี้มากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือโหมดสัตว์หางสัตว์หางตัวนี้นะครับจะเป็นเก้าหางนั่นเองครับผมนี่จะเป็นเก้าหางตัวนี้นะครับซึ่งณเวลาปัจจุบันนี้นะครับต้องขอบอกว่าเก้าหางในเวอร์ชันนี้นะครับที่แบบว่า remodel ใหม่นะครับค่อนข้างหายากมากเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเออผมเช็คล่าสุดน่าจะอยู่ที่หนึ่งทับหกสิบนะครับถือว่ายากมากเลยพอๆกับเมื่อก่อนเลยนะครับที่โมเดลเนี่ยโดนลิขสิทธิ์ตอนที่เก้าหางมันเป็นสีส้มนะครับตอนที่มันเปลี่ยนเป็นหมาวัดเนี่ยมันได้ปรับ rate นะครับในการหาขึ้นแบบง่ายมากเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโมเดลเปลี่ยนมาสวยมากเลยนะครับเหมือนแบบว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็แบบว่าดึง rate นะครับหรือเปอร์เซ็นต์ในการออกเนี่ยให้มันยากขึ้นเหมือนแต่ก่อนนะครับผมสำหรับเก้าหางนี้นะครับโหมดตัวนี้เนี่ยก็จะมีเลเวลนะครับให้เราเก็บไปด้วยนะครับซึ่งข้อดีของโหมดนะครับที่มันมีเลเวลแบบนี้นะครับมันก็ดีตรงที่ว่าเรานะครับสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นนะครับเราต้องการแบบว่าเอาแบบเริ่มต้นนะครับกินค่า เอ็ม ดี น้อยๆเนี่ยแค่หนึ่งหางก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าใครแบบว่าอยากแบบโหดขึ้นมานิดนึงนะครับก็เป็นขั้นสองได้ขั้นสามได้นะครับแต่ต้องขอบอกนะครับว่าการที่จะแปลงร่างขึ้นแต่ละขั้นแบบนี้นะครับต้องใช้เลเวลด้วยนะครับนี่ประมาณขั้นอ่ะสมมติถ้าเพื่อนๆแบบว่าเออแค่จะสู้เฉยๆแบบไม่ได้เอาจริงมากนะครับแค่โหมดประมาณนี้เนี่ยก็สู้ได้แล้วนะครับแต่ถ้าใครแบบจะเอาโหดสุดๆเลยนะครับแบบว่าเอาจริงในการต่อสู้เลยก็สามารถแปลงร่างเป็นโหมดเซียนตัวนี้ได้เลยนะครับผมอ่าถือว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับที่สามารถ เล่นได้ยาวๆนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงท้ายเกมก็ได้เลยนะครับสำหรับโหมดเก้าหางนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับหามาใช้กันเยอะๆนะครับครั้งนี้นะครับเราเอาใจนะครับวัยรุ่นสายกระบวนท่ากันบ้างนะครับสำหรับใครนะครับที่เล่นสายกระบวนท่านะครับของผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยจะเรียกนะครับว่าไม่พูดถึงโหมดนี้ไม่ได้เลยนะครับโหมดตัวนี้นะครับเป็นโหมดที่หาง่ายมากแล้วก็ดีพอสมควรนะครับผมเห็นชาวต่างชาตินะครับใช้ในการ พี วี พี บ่อยมากนะครับหรือแม้แต่เล่นท้ายเกมกลางเกมเนี่ยยังพอได้นะครับแต่เอ่อท้ายเกมท้ายเกมมันก็มีอยู่นิดนึงนะแต่ไม่ค่อยนิยม <laughs> เอาง่ายคือช่วงต้นเกมนะครับถึงกลางเกมเนี่ยนิยมใช้กันมากเลยนะครับสำหรับโหมดตัวนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการหานะครับน่าจะอยู่ที่หนึ่งทับสิบสี่ใช่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งโหมดตัวนี้นะครับก็คือประตูแปดนั่นเองนะครับผมซึ่งไอประตูแปดตัวนี้นะครับก็เป็นอีกโหมดนึงนะครับที่มีเลเวลให้เราเก็บกันนะครับเราสามารถนะครับแปลงร่างเป็นประตูหนึ่งได้นะครับอ่านี่แปลงร่างเป็นประตูหนึ่งครับประตูหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับนะประตูสองนะครับ ประตูสองนะครับประตูสี่อ่ะประตูสี่ประตูสี่เป็นแบบนี้นะครับจนไปถึงประตูแปดนะครับประตูแปดเราจะมีออร่านะครับสีขาวแบบนี้นะครับซึ่งออร่านี่เห็นไหมนี่คือออร่านะครับของประตูแปดนั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าดีมากนะครับอีกอย่างนะครับทุกครั้งที่เราเปลี่ยนแต่ละขั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับจนถึงแปดเนี่ยทุกครั้งนะครับที่เราเปลี่ยนเนี่ย skill Z นะครับก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเรียกได้ว่าหลากหลายมากเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาโหมดสักโหมดหนึ่งนะครับแล้วมีกระบวนท่าแบบเยอะๆเนี่ยผมแนะนำนะครับประตูแปดถือว่าเหมาะมากเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่แปลงร่างนะครับเป็นประตูแปดนะครับเราไม่สามารถกลับไปเป็นประตูหนึ่งได้แบบนี้ฮะกลับไปเป็นประตูหนึ่งไม่ได้นะครับเว้นแต่เราจะปิดโหมดทันทีเลยนะครับอันนี้ข้อเสียนะครับข้อเสียมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติผมจะเป็นประตูเจ็ดนะครับแปลงร่างก่อนนะครับประตูเจ็ดจะเป็นออร่าสีฟ้านะครับอ่าประตูเจ็ดครับนี่ครับประตูเจ็ดนะครับก็สามารถนะครับอันนี้ประตูเจ็ดจะเป็นออร่าสีฟ้านะประตูเจ็ดสามารถกลับไปเป็นประตูหนึ่งได้ครับนี่จากเจ็ดลงมาหนึ่งได้นะครับแต่ถ้าผมไปเป็นแปดนะครับไปเป็นประตูแปดครับนี่นี่คือออร่าของประตูแปดนะครับจะกลับมาหนึ่งก็ไม่ได้ครับจะกลับมาสองก็ไม่ได้ครับคือเรานะครับต้องทำการปิดโหมดอย่างเดียวนะครับผมอีกอย่างนะครับที่เรียกว่าเป็นข้อเสียมากเลยถ้าเกิดเราใช้นะครับจน เอ็ม ดี หมดนะครับสำหรับประตูแปดนะถ้าประตูอื่นผมยังไม่ได้ทำการทดสอบดูนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในร่างของประตูแปดนะครับไปเรื่อยๆจนค่า เอ็ม ดี หรือหลอดสีม่วงหมดนะครับเพื่อนๆนะครับจะตายนะครับผมสำหรับใครนะครับที่แบบว่าขี้เกียจนะครับเก็บเลเวลของโหมดนะครับแบบว่าเอ้ยต้องเก็บเลเวลไปเรื่อยๆกว่าจะเป็นขั้นนู้นขั้นนี้ได้นะครับเราต้องกดเลขนั้นเลขนี้นะครับเพื่อที่แบบว่าเราเนี่ยจะแปลงร่างนะครับหรือเป็นโหมดที่แบบสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเก้าหางเนี่ยก็ต้องเก็บเลเวลใช่ไหมครับที่ผมพูดไปนะครับประตูแปดนะครับก็ต้องเก็บเลเวลนะครับอีกหนึ่งโหมดเลยที่ผมแนะนำนะครับโหมดตัวนี้นะครับเป็นวิชาของท่านไรคาเงะนะครับเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องทำการเก็บเลเวลเลยนะครับอีกอย่างข้อดีของมันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยแปลงร่างนะครับแปลงร่างสมโหมดนี้นะครับค่าสถานะเอ่อค่าสถานะทางขวาจอเนี่ยหรือสถานะ buff นะครับที่เราได้รับเนี่ยมันจะสูงมากเลยในช่วงแบบว่าครั้งแรกที่เราแปลงเลยนะครับมันจะเริ่มที่ สามพัน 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 นะครับแล้วก็อยู่ที่ ส องพันสองร้อย นะครับสำหรับ เอช พี นะครับถ้าเปรียบเทียบกับโหมดอื่นๆนะครับโหมดนี้เนี่ยพอเราแปลงร่างใช่ไหมครับเราต้องไปอยู่ร่างแรกเลยนะครับเก้าหางก็เช่นเดียวกันแปลงร่างปุ๊บก็ต้องไปอยู่ในร่างแรกก็คือหนึ่งหางเลยนะครับสถานะ buff นะครับจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าโหมดนี้นะครับมันไม่มีเลเวลนั่นก็คือเท่ากับว่าโหมดนี้นะครับมีเพียงแค่ร่างเดียวแปลงปุ๊บโหดปั๊บเลยครับผมนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับอาจจะใช้โหมดนี้นะครับเยอะมากเลยนะครับเวลาวิ่งไปเก็บคัมภีร์ต่างๆนะครับถือว่ามีประโยชน์นะครับเพราะว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วมากเลยนะครับถ้าใครแบบว่าไม่มีโหมดเซียนของสัตว์หางนะครับถือว่าใช้โหมดนี้นะครับในการวิ่งเก็บของก็ได้นะครับแล้วจะมีอีกหนึ่งโหมดนะครับที่ค่อนข้างพิเศษกว่าโหมดอื่นๆพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าโหมดที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับไม่ได้อยู่ในหน้าต่างโหมดเหล่านี้นี่เองครับโหมดเหล่านี้นะครับเราสามารถปลดล็อกได้ตามเงื่อนไขต่างๆใช่ไหมครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นโหมดที่เราได้มาฟรีนะครับตอนที่เลเวลอยู่ที่ห้าร้อยใช่ไหมครับหรือโหมดต่างๆเหล่านี้นะครับคือเราเนี่ยต้องไปเก็บคัมภีร์ตามจุดต่างๆใช่ไหมครับแต่โหมดที่ผมจะพูดณเวลานี้นะครับก็คือโหมดของขีดจำกัดทางสายเลือดนั่นเองครับผมโหมดตัวนี้นะครับก็คือโหมดเนตรวงแหวนครับผมจะเป็นเนตรวงแหวนธรรมดาตัวนี้เลยนะครับถามว่าทำไมต้องแนะนำว่าเป็นตัวธรรมดานะครับสำหรับเนตรวงแหวนของอุจิวะนะครับเพราะว่าผมต้องขอพูดก่อนเลยนะครับว่าไอ้ส่วนเนตรวงแหวนตรงนี้นะครับมันหาง่ายมากกว่าถ้าเปรียบเทียบกับเออเนตรวงแหวนของซาสึเกะนะครับเนตรวงแหวนของอิตาจิเก่าอิตาจิใหม่นะครับหรือของโอบิโตะเนี่ยถือว่าหายากกว่านะครับเพราะงั้นผมจะขอแนะนำนะครับของตระกูลเนตรแหวนธรรมดาแบบ basic เลยนะครับก็คือเนตรแหวนตัวนี้เลยนะครับผมอีกอย่างที่ผมแนะนำสำหรับเนตรตัวนี้นะครับคือเรานะครับสามารถเปลี่ยนสีซูซาโนะโอะได้ด้วยนะครับอ่ะผมจะทำการแปลงร่างก่อนนะครับแปลงร่างนะครับโอ้ลืมบอกไปโหมดนี้นะครับก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ต้องเก็บเลเวลด้วยนะครับเราก็จะสามารถแปลงร่างนะครับขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามอะไรก็ว่ากันไปอย่างเช่นผมแปลงร่างเป็นขั้นห้าอ่ะขั้นห้าเป็นแบบไหนครับจะเป็นซูซาโนะโอะแบบอ่าเป็นโครงกระดูกอ่าเป็นโครงกระดูกแบบนี้นะครับถ้าขั้นที่สี่ก็น่าจะมีแค่แขนใช่ปะอ่ะขั้นที่สี่จะเป็นแขนนะครับซูซาโนะโอะแบบนี้นะครับส่วนขั้นที่เจ็ดเอ้ยเดี๋ยวขั้นที่ก่อนนะครับอ่ะขั้นที่หกนี้นะครับคือขั้นสูงสุดที่เราสามารถเป็นได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ปลดล็อกซูซาโนะโอะแบบเต็มตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการแปลงร่างแบบเต็มตัวนะครับแปลงร่างเต็มตัวครับ สี่ เจ็ด ห้านะครับนี่คือซูซาโนะโอะแบบเต็มตัวนะครับการที่เพื่อนๆนะครับจะปลดล็อกร่างแบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องมีเลเวลนะครับของเนตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วก็เก็บคัมภีร์นะครับเก็บคัมภีร์ซูซาโนะโอะตัวนี้นะครับในการลงบอเท่านั้นนะครับมันจะออกมาตอน wave ที่สิบนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับเดินทางนะครับมาถึงโหมดตัวสุดท้ายที่ผมเนี่ยจะมาพูดภายในคลิปวิดีโอตัวนี้แล้วนะครับโหมดตัวนี้นะครับก็คือโหมดสิบหางนั่นเองครับผมทำไมนะครับผมถึงกล้าหยิบโหมดสิบหางนะครับขึ้นมาแนะนำกับเพื่อนๆนะครับเพราะโหมดสิบหางตัวนี้นี่เองนะครับถึงแม้นะครับณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะต้องเก็บเลเวลนะครับแต่ถึงแม้เพื่อนๆนะครับไม่เก็บเลเวลเลยเนี่ยสำหรับขั้นแรกนะครับผมบอกเลยว่าโหดมากเอาผมจะทำการแปลงร่างก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ปลดล็อกขั้นที่สองนะครับถ้าเป็นขั้นที่สองเนี่ยเราจะสามารถเรียกมังกรออกมาได้นะครับขั้นที่สองเนี่ยต้องใช้เลเวลอยู่ที่เท่าไหร่นะอ่า หนึ่งพัน อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับอืมซึ่งเยอะพอสมควรนะครับแต่ถึงอย่างที่บอกไปนะครับว่าถึงเรานะครับไม่แปลงร่างเป็นขั้นที่สองเนี่ยผมว่าขั้นที่หนึ่งนะครับก็โหดพอสมควรแล้วนะครับอ่าเอ้ยบอกก่อนนะครับการที่เพื่อนๆเนี่ยจะหาสิบหางได้นะครับต้องหาจากการลง war เท่านั้นนะครับแล้วก็วัดดวงด้วยนะครับว่ามันจะ drop ไม่ drop นะครับแล้วถ้าจะพูดถึงนะครับว่าสิบหางตัวนี้นะครับเหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นยังไงและควรค่าแก่การหามาหรือเปล่านะครับต้องขอบอกนะครับว่ามันพิเศษตรงที่ว่าถึงแม้เราจะเป็นขั้นหนึ่งนะครับมันก็ยังมี skill เสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็น skill Z อ่ะ skill Z เนี่ยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับตัวอื่นๆก็ใช้ได้นะครับแต่ที่มันพิเศษก็คือ skill Q นะครับมันก็มีพิเศษไปอีกนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่มีดาบดีๆใช้นะครับหรือมีเพียงแค่คู่ในเล็กๆแบบนี้นะครับหรือคาตานะทั่วไปนะครับก็สามารถกด skill Q นะครับของโหมดสิบหางเนี่ยก็จะมีอาวุธพิเศษออกมาแบบนี้ครับเห็นไหมเรียกได้ว่าตูมเห็นไหมพลังการทำลายล้างนะครับสูงพอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วลง war ไปเจอสิบหางเนี่ยรีบเก็บเลยนะครับถือว่าเป็นอีกโหมดนึงนะครับถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่แล้วได้มาเนี่ยจะโชคดีมากเลยนะครับผม และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนะครับโหมดยอดนิยมในเกม Shindo Life ตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยนิยมใช้กันมากเลยนะครับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น guideline ให้กับผู้เล่นมือใหม่นะครับหรือผู้เล่นกลางเกมนะครับที่ไม่รู้ว่าเอ้ยควรจะหาโหมดไหนมาใช้กันบ้างนะครับก็สามารถดูคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับประกอบการตัดสินใจไปได้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เลยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ